สวัสดีครับ เล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเช้าทาง Nike ได้ปล่อยคอลเลกชันใหม่ของ อารองเท้าออกมานะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นสีโอลิมปิกละกันเนาะ ซึ่งจริงๆเนี่ยสีนี้เนี่ยจะออกกำหนดการก็ น่าจะก่อนหน้านี้นิดนึง เพราะว่า มันจะมีการจัด มหกรรมกีฬาโอลิมปิกขึ้นนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ก็เลยทำให้ต้องเลื่อนมหกรรมโอลิมปิกออกไป วันนี้ทาง Nike ก็เลยปล่อยคอลเลกชันสีโอลิมปิกออกมานะครับ ซึ่ง ที่เห็นนี่ก็คือเป็นหน้าเว็บเพจของ Nike ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีปล่อยคอลเลกชันออกมาตั้งแต่ สีของ Alpha ไฟว์ Next Percent สีของ Tempo Next สี ที่เห็นนะครับตามรูปก็ก็จะเป็นสี Pegasus สามสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง ทางหน้าเว็บเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยปล่อยออกมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ โซเอาไปเกือบหมดแล้ว Alpha ไฟว์ ของของหน้าเว็บญี่ปุ่นนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับโซเอาไปเรียบร้อยแล้ว ส่วน Next Percent ก็อาจจะยังพอมีเหลือบ้างนะครับ ซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยไม่ได้ออกมาแค่นี้นะครับ ก็จะมีสีของ Zoom Fly สามก็ออกมาด้วยเนี่ยครับ ก็มีทั้งสีของผู้ชายผู้หญิงนะครับ Pegasus สามสิบเจ็ด ก็สีเป็นของผู้ชายผู้หญิง มีมีให้เลือกหลากหลาย สีนะครับว่า อยากได้แบบไหนรุ่นไหนสีโอลิมปิกนะครับ นี่พวกนี้จะเป็นสีโอลิมปิกทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้ ส่วนหน้าเว็บของประเทศไทยนะครับ นี่ มีแค่รูปของ Pegasus สามสิบเจ็ด ออกมาโชว์นะครับ ซึ่งไม่มี Alpha ไฟว์ มาขายนะครับ <laughs> ซึ่งซึ่งไม่มี Alpha ไฟว์ มาขายเลย มีแค่ อ่า Next Percent มีแค่ อ่า Pegasus สามสิบเจ็ด Zoom Fly สาม นะครับ อันนี้เป็นหน้าเว็บของ เมืองไทยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ บ่ายโมงกว่าๆนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้ เหลือแค่ สีของ Pegasus สามสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ Zoom Fly สาม ผู้ชายผู้หญิง แล้วก็เป็นสี Nike Zoom Gravity สอง นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วน Next Percent สีโอลิมปิกของหน้าเว็บประเทศไทยนั่นก็หมดไปแล้วนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงๆประมาณนั้น กดไม่ยากครับ กดไม่ยาก สี Next Percent ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมีสองสีนั่นก็คือสีโอลิมปิกแล้วก็สีดำนะครับ สำหรับใครที่ ทราบข่าวก็กดได้ง่ายครับ ไม่ต้องไปยื้อแย่งกันว่าผมว่าน่าจะหลายๆคนอาจจะเล็งไปที่ Alpha ไฟว์ แล้วซะมากกว่านะครับ ส่วนหน้าเว็บประเทศไทยตอนนี้นะครับ ที่เหลือก็เท่าที่เห็นนะครับ มีมีแค่ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เจ้า Tempo Next นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีออกมานะครับ ก็ยังไม่เห็นออกมาขายออกมาจำหน่ายอะไรใดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าเว็บไซต์ของ ญี่ปุ่นด้วยด้วย แล้วก็หน้าเว็บไซต์ของประเทศไทยก็ยังไม่เห็นเจ้า Tempo Next ออกมาเลยนะครับ ตามที่ได้ลองสืบข่าวดูนะครับ ก็ คาดว่า จะออกมาเร็วๆนี้ แต่ยังไม่ใช่วันนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่า เจ้า Tempo Next จะออกมาจริงๆ วันไหนก็อาจจะลองติดตามข่าวกันดูนะครับ สำหรับแจ้งข่าววันนี้นะครับ ก็มาบอกว่าสี ของคอลเลกชัน Nike Olympic ได้ออกมาแล้วนะครับ ใครชื่นชอบแบบไหนสีไหนรุ่นไหน ก็ลองเข้าไปดูที่ร้าน หน้าเว็บได้เลยนะครับสำหรับข่าวนี้ก็ไปแล้วนะครับ แจ้งข่าวเล่าสู่กันฟังไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ